เมื่อวานนี้คนไทยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การสู้รบในยูเครนได้เดินทางถึงประเทศไทยชุดแรก สามสิบแปด คน และชุดที่สอง ห้าสิบแปด คน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ติดตามความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือคนไทยในยูเครนจากสถานการณ์ความตึงเครียดในยูเครนอย่างใกล้ชิดทั้งยังแสดงความห่วงใยต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทยและขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่กำลังปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือผู้ที่ยังติดค้างอยู่ในยูเครนพร้อมกำชับให้กระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการส่งชาวไทยที่ประสงค์เดินทางกลับประเทศโดยเร็วที่สุด นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแรงงานไทยที่เดินทางเข้ารับการดูแลกักตัวที่ศูนย์ Quarantine Center ของสถาบันบำราศนราดูรพร้อมกล่าวว่าจากนโยบายและข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีให้ทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนไทยในยูเครนกลับสู่ประเทศไทยโดยเร็วซึ่งได้รับรายงานว่ามีแรงงานไทยทำงานในยูเครน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนเดินทางกลับมาแล้วรวม เก้าสิบหก คน ส่วนที่เหลือจะทยอยเดินทางกลับ คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ ซึ่งจะทำการตรวจหาเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลการตรวจคัดกรองเชื้อส่วนใหญ่ไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า มีพบเชื้อเพียง สาม คน จากจำนวนแรงงานที่เดินทางมาชุดแรก สามสิบแปด คน ที่พบเชื้อเป็นกลุ่มสีเขียวไม่มีอาการ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้ให้การดูแลรักษาตามอาการเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เหลือผลตรวจเป็นลบจะกักตัวเฝ้าระวัง ช่วงที่เดินทางกลับภูมิลำเนาจะมีการแจกชุดตรวจ เอ ที เค เพื่อให้ตรวจหาเชื้อด้วย และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะร่วมกับแรงงานจังหวัดในการติดตามดูแลช่วยเหลือในระยะต่อไป
รัฐบาลไทยก็ดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วก็ยังมีเงินกองทุนของกระทรวงแรงงานที่มอบให้กับผู้ที่เดินทางกลับมาจะได้เอาไว้ใช้จ่ายกับภูมิลำเนาได้นะครับ ก็ได้สอบถามทุกท่านแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาเมืองไทยได้
นายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงการช่วยเหลือแรงงานไทยที่เป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศจำนวน หกสิบเก้า คนได้รับการจ่ายเงินสงเคราะห์กรณีภัยสงครามคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามหมื่นห้าพัน บาทพร้อมย้ำถึงความสำคัญของการไปทำงานอย่างถูกต้องและสมัครเป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทจะได้รับความคุ้มครองในหลายกรณีเช่นเดียวกับกรณีภัยสงครามในยูเครน นางสาวสุภาพโพธิสะเดาอายุ สี่สิบเก้า ปี หนึ่งในแรงงานไทยชุดแรกที่เดินทางกลับจากยูเครน เปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่ได้กลับไทยอย่างปลอดภัย หลังจากเดินทางไปทำงานที่เมืองโอเดสซาทางตอนใต้ของยูเครนได้เพียง เจ็ด เดือน แม้สถานการณ์จะไม่รุนแรงเท่าเมืองหลวง แต่เพื่อความปลอดภัยจึงตัดสินใจเดินทางกลับ พร้อมขอบคุณการช่วยเหลือจากรัฐบาล รวมถึงเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ก็อยากจะฝากว่าเราจะเดินทางนะคะ มีประกันเป็นดีที่สุดเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ขอบคุณมากขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สำหรับภาพรวมข้อมูลคนไทยในยูเครนมีประมาณ สองร้อยห้าสิบสาม คน ในจำนวนนี้เป็นแรงงานไทยที่แจ้งการทำงานในประเทศยูเครนกับกรมการจัดหางานจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน บางส่วนพบว่ายังได้รับผลกระทบจากการค้างค่าแรงจากนายจ้าง ทั้งนี้เบื้องต้นมีแรงงานแจ้งความจำนงเดินทางกลับประเทศไทยประมาณกว่าร้อยคน มาลชโย รายงาน